กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตคือเก่าพี่น้องเอ้ยกะตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปบ้านดงคันคูพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจิตมาแต่อ่าหลักสามสิบห้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็คือสิเป็นทางแวะเข้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าอยู่นี่ก็มีป้ายหลายอ่าป้ายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยอ่าจักสิผ่านไปจักหมู่บ้านแหละเนาะ อ่าบ่จิตก็บ่ได้ค่อยสังเกตเบิ่งพี่น้องว่าเส้นทางนี้เนาะผ่านไปจักอ่าเส้นทางซอดไสแหน่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ที่ฮู้ๆเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิไปบ้านหนองคันคูนั่นแหละเนาะโดยตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องก็อยู่ที่บ้านอ่าคำน้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้ก็อ่าบ่จิตก็จะพากย์เสียงคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเนื่องจากว่าอ่าตอนขับรถไปเนาะมันก็จะเป็นอ่ามีเสียงลมรบกวนแหน่พี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็อยู่บ้านคำน้อยเนาะอ่าเรือนซานด้านแป้นอ่าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อ่าเรือนหลังใหญ่ก็หลายหลังพอสมควรเด้พี่น้องเอ้ยอ่าน้อยใหญ่ปะปนกันไปเนาะพ่อพี่น้องอ่าหมู่บ้านนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตก็บ่เคยเข้ามาอ่ารีวิวเนาะและก็อ่าบ่ค่อยมีโอกาสบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่าถ่ายตามเส้นทางเนาะอ่าพาพ่อแม่พี่น้องชมเบิ่งอ่าเรือนชานที่อยู่แคมทางนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆเนาะพ่อพี่น้องโดยโดยก็ว่าแล้วก็หมู่บ้านนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าพัฒนาพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยก็อ่าเส้นทางเนาะพ่อพี่น้องเส้นทางนี่ปูคอนกรีตอย่างดีเนาะพ่อพี่น้องก็มื้อนี้ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าบรรยากาศเนาะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องกะอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจิตเนาะก็คือมานำกันกับบ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เนื่องจากว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อพี่น้องอ่าทางบ่าวแสนเพิ่นพู้นแหละเนาะให้อ่าบ่าวแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่าวแสนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นสะพานบุญให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็คือให้บ่าวแสนเพิ่นซื้ออ่าของเนาะอ่าของของอยู่ของกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาไปมอบให้กับครอบครัวของอ่าเอื้อยแหล่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือพี่น้องหลายๆคนก็คือสิรู้อยู่ดอกเนาะว่าเอื้อยแหล่เพิ่นแม่นผู้ใดพี่น้องก็เนื่องจากว่าเนาะก็มีสะพานบุญอ่าหลายช่องพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ว่าอ่าเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าไปช่วยเหลือกับครอบครัวของเอื้อยเพิ่นนั่นนะเนาะพ่อพี่น้อง กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าทั้งบ่าวต้าเนาะบ่าวแสนบ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้อง กะบ่ได้เข้ามาโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะครั้งนี้เนาะพ่อพี่น้อง ก็จะเป็นครั้งที่สองเนาะอ่าสิได้เข้าไปอ่าทักทายสบายดีกับเอื้อยเพิ่นกะตอนนี้ก็คือว่าได้พี่น้องอ่าบรรยากาศเนาะ บรรยากาศตามอ่าเส้นทางพี่น้องเอ้ยก็มีอ่าชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะพ่อพี่น้องอ่าปักอ่าดำข้าวนาปีได้ได้พี่น้องเอ้ยบางคนก็ จนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้นข้าวก็เขียวอ่าชอุ่มเนาะ อ่าแตกต่างกันกับอยู่ทางเขตอ่าบ้านบ่จิตได้พี่น้องเอ้ยก็คือสิหากระดำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางเขตบ้านของบ่จิตน่ะเนาะอ่าเนื่องจาก ว่าฝนหากระตกเมื่อคืนนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าจน อ่าพากันแล้วเบิดเลยเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอยู่ทางเขตทางบ่จิตบัดยังบ่ทันแล้วเนาะ กะบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่แล้วก็อ่าเส้นทางเนาะไปหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ยจังแม่นว่าคักแน่อีหลีเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอยากให้เป็นอ่าแบบนี้เด้เนาะทางบ้านของบ่จิตคือสิขับรถสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจั่งใดจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทักทายสบายดี อ่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า อยู่ดีมีแรงอยู่บ่เนาะจั่งใดจั่งใดเนาะพ่อพี่น้อง อ่าก็คอมเมนต์ทักทายสบายดีอ่าบ่จิตได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องหากะผ่านไปแล้วหมู่บ้านหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็อ่าจะเป็นหมู่บ้านที่สองเนาะอ่าก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านอีหยังเนาะพ่อพี่น้อง หรือว่ากายชื่อป้ายได้บ่เนาะบ่จิตก็หลงได้เด้อนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ยังยังยังเนาะพ่อพี่น้อง อ่าต่อไปเนาะก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านอ่าหนองหงส์พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านหนองหงส์เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่าวจิตก็ อ่าหากะฮู้ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเอาจริงๆก็บ่ได้ไกลปานใดดอกเนาะพ่อพี่น้องจากบ้านของบ่าวจิตเนาะแต่ก็บ่าวจิตก็บ่ได้ค่อยออกไปทางใดพี่น้องอ่าพอได้รับหน้าที่เนาะเป็นสะพานบุญให้กับอ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นในบ่อนใดที่พี่น้อง อ่าเฮือนซานด้านแป้นเขาเจ้าเนาะก็คือกันพี่น้องอ่าชนบทเฮานี่แหละ อ่าหลังใหญ่หลังน้อยอ่าปะปนกันไปพี่น้องผู้ใดมีก็ดีไปพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดบ่ทันมีก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง บัดว่าอารามเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็รุ่งเรืองเรืองเรื่อม อ่าพัฒนาคือกันพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เห็นหนองเนาะก็คือสิเป็นหนองหงส์คือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นจึงตั้งชื่อบ้านเป็นบ้านหนองหงส์เนาะอ่าพ้นผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอีกอ่าสองหมู่บ้านเนาะอ่าบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าจักสิเป็นอ่าหมู่บ้านอีหยังแหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวกลับไปติดตามรับชมเบิ่งก็เบิ่งอ่าน้ำ <laughs> อยู่ตามแคมทางนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องฝนตกได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้โดยกระทั่งบ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องก็ได้นำทางไปก่อนแล้วเนาะทางบ่าวจิตก็อ่าคอยถ่ายเนาะบรรยากาศอ่าถ่ายวิวเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องอ่าได้ติดตามรับชมเบิ่งเนาะอ่าพี่น้องหลายๆท่านเนาะอ่าเพิ่นอาจจะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องอ่าเวลาเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เนาะอ่าเพิ่นอาจสิอ่าคิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องก็เป็นไปได้เด้พี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจิตก็อ่าสิถ่ายเนาะอ่าบรรยากาศนี่แหละพี่น้องอ่าอยู่ตามชนบทบ้านอ่านอกคอกนาเฮาเนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะอ่ามีต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มชื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีผู้คนตั้งร้านขายอ่าทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่หัวคิดปัญญาของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็คือสิใกล้ได้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าพ้นผ่านไปเนาะอ่าบ้านหงทองพี่น้องหนองทองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องก็ต่อไปเนาะพ่อพี่น้องต่อไปก็คือจะเป็นอ่าหมู่บ้านหนองคันคูเนาะดงคันคูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้เว้ากลับหน้ากลับหลังเนาะจังไดจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะต่อไปเนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นหมู่บ้านดงคันคูเนาะก็คือสิแหละเนาะพ่อพี่น้องก็เป็นหมู่บ้านเนาะที่ว่าทางทีมงานเฮาก็บ่ได้คอยเข้ามาเรื่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่จื้อแน่เนาะโดยอันนี้คือป้ายหมู่บ้านเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องบ้านดงคันคูเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะอ่าหมู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าน้อยใหญ่ปะปนกันไปเนาะอ่ามีโอกาสเนาะพ่อพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวจิตนะอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเลาะเบิ่งเฮือนซานลานแป้นเนาะโดยว่าสิอ่ากว้างใหญ่ส่ำใดพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มีเวียกแน่พี่น้องเอ้ยอ่ามีเวียกก็ได้ถือเอาโอกาสนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง ถ่ายตามเส้นทางตามหมู่บ้าน อ่าเขาเจ้าสิแหละเนาะ อ่าบ่ได้ค่อยไป อ่า เลาะตามเฮือนซานลานแป้นคืออ่าหมู่บ้านทั่วไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจากที่บ่าวจิตมานี่ก็โดนพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย ก็ เส้นทางเนาะพ่อพี่น้อง ปูเส้นทางแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยป้าเนาะสะออนคักสะออนแน่พี่น้อง เส้นทางนี่มันยังบ่ทันสุดเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปซอดทางบ้านใดเนาะพ่อพี่น้อง แต่ก็ฮู้แต่ว่าซอด อ่าบ่าวจิตก็เคยมาอ่าฮอดหมู่บ้านนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้เคยไปต่อเนาะว่าฮอดทางใดแน่พี่น้อง ก็คือสิฮอดแล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ้านของอ่าเอื้อยแด่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้เนาะอ่าทางบ่าวต้าเพิ่นก็มาเอาของเนาะโดยสบายดีบ่าวต้าเนาะโดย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  อ่าก็คือสิบ่ได้ยินเสียงเพิ่นดอกเนาะพ่อพี่น้องให้เพิ่นมาเอาของซะเนาะ โดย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  <laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องไปะอ่าบ่าวจิตก็ยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศตามอ่าหมู่บ้านเขาเจ้านี่แหละเนาะเนื่องจากว่าบ้านเพิ่นก็คือสิบ่กว้างปานใดพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะตาม อ่า เส้นทางเนาะอ่ามีต้นไม้ต้นตอก เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเนาะพ่อพี่น้องอ่าพี่น้องหลายๆคนหลายๆท่าน เห็นแล้วเนาะ ก็คือสิคิดฮอดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าจั่งใดจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อมีหยังเนาะอ่าจั่งใดจั่งใดก็ทักทายอ่าสบายดีเนาะอ่ามาอ่าหาบ่จิตได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยโดยโดย ก็คือสิแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยหลายเส้นหลายทางเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเส้นทางนี้พี่น้องเอ้ย ปาโตคักหลายพี่น้องอ่าเขาเจ้าเฮ็ดชลประทานเนาะพี่น้องเนาะอ่ายามแล้งก็ได้ดำนาพี่น้อง อ่ายามฝนก็ได้ดำนาเนาะ ข้าวเขาเจ้าคือทรงสิได้หลายพี่น้อง พี่นึกว่าเนาะ โดย ก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละพี่น้องโค้งไปทางเรือนของเอื้อยแหล่เพิ่นคือเก่าแหละพี่น้องอ่าคันว่าไปไกลไปไกลกว่านี้เนาะ อ่าเดี๋ยวน้ำมันสิเบิดหลายพี่น้องเอ้ยอ่าบ่จิตก็คือเว้าแหละทางบ้านบ่จิตเนาะน้ำมันก็ อ่ายังแพงๆอยู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็คือว่าแหละพี่น้องไคกว่าแต่กี้เนาะอ่าบ่ได้ญาดกันคือแต่เก่าเนาะ แต่เก่านั้นรอคิวพี่น้อง เพื่อสิได้เติมเนาะ <laughs> โดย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  ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศเนาะพ่อพี่น้อง อ่า ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อ่า น้ำก็หลายได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นาปีก็ได้ดำเนาะพี่น้อง นาแซงก็ได้ดำเนาะ อ่า จังแม่นว่ารัฐบาลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นก็เฮ็ดให้ประชาชน อ่า มีอยู่มีกิน อ่า ปลูกผังเลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จังแม่นเนาะพี่น้อง โอเคเลยแหละบ่จิตว่าคักแน่อีหลีเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็น อ่า ภาพที่ว่าชาวไร่ชาวนาเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นกำลังลงมือพี่น้อง อ่า ลกกาเนาะ เบิ่งนี่ก็ได้ อ่า สองคนพี่น้องเอ้ย อ่า จั่งใดจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ สู้ๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ละคนก็คือว่าเนี่ยเนาะ ลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้อง อ่า บ่าวจิตก็คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังสิได้ไปดำไร่ดำนาอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้อง โดยโดยโดย ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อ่า เส้นทางเนาะ อ่า บ่าวจิตพาพ่อแม่พี่น้องมาก็ได้ อ่า มืดฟ้ามืดฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน จั่งใดจั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปะพี่น้อง อ่า จั่งใดจั่งใดเนาะ อ่า เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง อ่า เดินทางไปหาทาง อ่า บ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คือสิไปทางนั้นเนาะ โดยพี่น้อง อ่า ไปติดตามรับชมกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวจิตก็คือสิบ่ได้ อ่า ไปทางเก่าพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้ อ่า ข้ามสะพานเนาะ คันว่าเขาเจ้าสิพาข้ามได้เนาะ เห็นรอยรถอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็จักจั่งใดแหละเนาะ อยากย้านอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อ่า โดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ค่อยไปค่อยมาเนาะ อ่า กำลังกำลังพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้องก็จะมาพากย์เสียงเอาแบบนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่า อ่า มีเสียงฝนแน่พี่น้องเอ้ย ญาติสังกะสีปุ๊บปั๊บแป๊กๆแน่เนาะ ไปพี่น้องจั่งใดจั่งใดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะ ก็คือสิไคกว่าตอนเรา อ่า ขับรถเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีเสียงลมหลายหั้นน่ะเนาะ อ่า พากย์เอาแบบนี้เนาะ ก็คือสิไคแน่หั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดยพี่น้องเอ้ย จั่งใดจั่งใดเนาะก็ไปติดตามชมเบิ่งพี่น้อง อ่า มื้อนี้บ่จิตก็ดีมุกดีใจหลายหลายได้อเนาะ ที่ว่าได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงเฮือนซานลานแป้นของเอื้อยเพิ่นเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะ อ่า ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ อ่า บ่จิตเนาะ อ่า ทางบ่แสนเพิ่นก็กำลังสิปิดกล้องเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่จิตเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ